เป็นไงบ้างวันนี้เพชรนาเคียน
ครับสวัสดีครับ
หมดยกห้ามั่นใจไหม
มั่นใจครับ
คิดว่าเราเรามั่นใจอาวุธไหนของเรา
ครับ อะไรครับ
เรามั่นใจอาวุธไหนของเราบ้างวันนี้
อ่าเข่าครับเข่าครับ
เข่า
เราได้เข่าแล้วก็ จะแจ้งกว่าครับ ไม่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 
เรามั่นใจยกไหนวันนี้
มั่นใจตั้งแต่ปลายยกสี่แล้วครับ
ยกสี่คิดว่าเราได้อาวุธไหนบ้างวันนี้
สี่
ได้อาวุธไหนที่เราคิดว่าชนะชัดเจนอ่ะ
ลูกเข่าครับต่อยแล้วแล้วแทงเข่าครับจับเข่าเรา
ลูกเข่า
เราดูว่าเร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 าดีกว่าครับแต่น้องเขาก็มามาดีนะครับแข็งแรงแข็งแรงครับแข็งแรง
เป็นไง มาดีนะ เป็นไงโดยรวมวันนี้ถือว่าพอใจผลงานไหม
เออเรื่องผลงานมันก็พอใจระดับหนึ่งครับแต่ว่า จริงๆมันต้องออกมาดีกว่านี้ครับไฟหน้าก็คือต้องกลับไปซ้อมให้หนักกว่านี้ครับว่ามาให้ดีกว่านี้ครับไฟหน้าอ่าอ่าพี่กฐินอ่าน้าหมายขึ้นรายการวันลุมพินีให้แล้วครับ
อืม เป็นไงไปต่อยรายการวันนี่เคยเคยต่อยมาก่อนไหม
ที่ไหนนะครับ
รายการวันเคยต่อยไหมยังไม่เคย
ยังยังไม่ได้ต่อยครับครั้งแรกครับ
ยังไม่เคยต่อยสามยกเลย
ครับ
ก็เป็นครั้งแรก
วันที่สาม
วันที่สามเจอใครรู้ยัง
พฤษภาครับ อ่าเจอสิงห์อุดรครับ
อืมมีอะไรหนักใจไหม
สิงห์สิงห์สิงห์อุบลครับสิงห์อุบลสิงห์อุบลสิงห์อุบล
มีอะไรหนักใจไหมเจอสินอุบลเนี่ย
ก็ไม่ดูไม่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 น่าหนักใจ
ก็ต้องไปปรับตัวซ้อมใหม่นะ
ครับ
เพราะต่อยสามยกด้วย
ครับใช่ครับต้องต้องต้องไปปรับไปแก้ให้แข็งแรงมานี้ครับ
อืม วันนี้มีอัดฉีดไหมเนี่ย
มีมีมีครับ
เท่าไหร่ได้ประมาณ
อ่าพี่นาชูก็ยัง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 ไม่ไม่ไม่ได้นะไม่มี อันนาชวนที่ไหนเบอร์หนึ่ง อืมครับเต็ม
อืม อ่ะวันนี้ก็ชนะสองไฟต์ติดได้ไหมเนี่ยกลับมาสองไฟต์แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับอยู่มามาอยู่กับหน้าหมายก็สองไฟต์ติดแล้วครับชนะ
อืมอ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ครับก็ขอบคุณแฟนมวย อ่าชาวตำบลนาเคียนจังหวัดนครชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศขอบคุณน้าสมคิดสำหรับสถานที่ฟิตซ้อมแล้วก็การดูแลเป็นอย่างดีครับแล้วก็ขอบคุณอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องๆในค่ายจอสมายิมทุกคนนะครับที่ช่วยปล้ำช่วยซ้อมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับก็ขอขอบคุณครอบครัวที่ทำที่ทำให้ผมมี มีแรงฮึดครับ แล้วก็ วันนี้ฮึดเพื่อลูกสาวครับ
ครับผมอ่ะ
ทำเพื่อลูกสาวครับ
ไฟต์ต่อไปก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามไฟต์ต่อไปในรายการวันหน่อย
วันลุมพินีครับรายการวันที่สามพฤษภาครับ
ครับผม
จะเจอกับสิงห์อุบลครับอหน้าสิงห์อุบลออัจฉริยะครับแล้วก็ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแบบนี้ตลอดตลอดไปนะครับแล้วก็ผมจะทำผลงานให้ดีออกมา ให้ดีให้ให้ผลงานให้ดี
ครับผมยินดีด้วยครับ
ครับ